สานเหนือ โชติบางแสนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาตั้งแต่โควิดก็ซ้อมมาตลอดเลยครับ
คือเราซ้อมอยู่แล้ว
ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
ที่จังหวัดระนองครับ
อ๋ออยู่ที่นู่นเลย
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีก็พี่ๆในค่ายครับ
กับพวกในค่ายที่อยู่ด้วยกันใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็คือ ไม่มีปัญหาเราก็ซ้อมอยู่ทำร่างกายอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 17 ย่าง 18 ครับ
เราสูงเท่าไหร่
170 ครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
57 58 ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับฟ้าสว่าง
ครับ
เขามาแทนเนาะ
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาไหม
ได้ศึกษามาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
มวยเข่าครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ต้องดูเรื่อยๆก่อนครับ
ก็ค่อยๆไปใช่ไหม
ครับ
ยังก่อนปิดโควิดรอบ3เนี่ย เราได้ต่อยไว้ที่ไหนบ้างตอนนั้น
ต่อยไว้ที่ ช่อง 3 ครับ
ช่อง3
ครับชนะเพชรเมืองปานครับ
วันนั้นเจอใคร เป็นไง
ชนะเพชรเมืองปานครับ ชนะคะแนนครับ
อ๋อชนะคะแนนเขามาวันนั้นเวทเท่าไหร่เนาะ
ครับ 118 ครับ
ก็เวทนี้เลย
ครับ
อ๋อชนะมาแล้วก็หยุดเลยป่ะ
ครับ
อ๋อก็ไม่ได้ต่อยอีกเลยเพราะว่าโควิดมาพอดี
ครับ ครับ
แต่เราก็อยู่ที่บ้านก็ซ้อมอยู่
ครับ
ก็คือรอรายการที่ขึ้นอันนี้
ครับ
ยัง ไปนี้แล้วเราเมื่อกี้เราเข้าไปสอบแล้ว
ครับ
น้ำหนักเป็นไงบ้าง
เกินอยู่ 5 ขีดครับ
5 ขีดนี่ประมาณเท่าไหร่ปอนด์
ครับ
หนึ่งได้เนาะ 5 ขีดแต่ก็ไม่มีปัญหานะ
ครับ ครับ
สบายสบาย
ครับ
อ้าวเราเป็นคนจังหวัด
กาฬสินธุ์แต่ไปโตที่ระนองครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝาก ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้อีสานเหนือโชติบางแสนด้วยนะครับ
ไฟนี้เต็มที่แน่นอนเนาะ
เต็มที่แน่นอนครับ
เกิดไม่เกิด
เกิดครับ
ถึงหยุดไปนานก็ไม่เป็นไร
ครับ
สบายสบาย
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชาย
ครับ
ครับ
ต่อยคู่หนึ่ง